สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีคำถามจากผู้ป่วยเบาหวานมานะคะ ว่าทาน UMI แล้วเนี่ยดีขึ้นยังไงนะคะ มาฟังเคสกันค่ะ
เป็นเบาหวานค่ะ คืนเนี้ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไงจะปัสสาวะบ่อย คืนหนึ่ง3-4 ครั้งก็เลยสั่งมาทาน พอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อย เหมือนเราร่างกายเราดีอะ ค่ะ ชื่อวรรณวีสุขสำราญเป็นคุณครูมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เกษียณแล้วอายุ 64 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกนี้คุณแม่เป็น
อืมก็คือบ้านเราก็จะเวลาบ้านไหนเป็นโรคอะไรก็จะเป็นพันธุกรรมกัน
พันธุกรรม <laughs> ค่ะ
มีเบาหวานสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
เคยสูงสุดประมาณ 140
อืมแต่ต้องกินยา
ทานยาหวานเนี่ยคือจะเหนื่อยแล้วเหงื่อออกเยอะกลางคืนเนี่ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไงจะปัสสาวะบ่อย
คือเราต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ
ใช่ใช่คืนหนึ่ง3-4 ครั้งเสร็จแล้วก็เลยเห็นคุณแม่ทานอยู่ก็เลยสั่งมาทานเองตัวเนี้ยค่ะ
อืมตัวอุมิเนี่ยนะครับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วตอนกลางคืนเราก็เลยลุกปัสสาวะแค่2 ครั้ง
อ๋อหมายถึงว่าอ่ะ
กลางคืนก็ครั้งเดียวตอนกลางคืนเราไม่ต้องลุกบ่อยอ่ะเพราะกลางวันเนี่ยเราก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ
คือทานยาเราก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะที่ทานตัวเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
กินตัวนี้มากี่ปีได้แล้วอะ
น่าจะ6-7 ปีแล้วค่ะตั้งแต่คุณแม่เสียก็ทานมาตลอด
ก็คือ7 ปีตลอดทานมาแล้วไปตรวจค่าไตเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อเดือนที่แล้วไปคุณหมอบอกว่าดีทุกอย่างค่าน้ำตาลแค่129
อืม อืม
ตอนนี้ก็ทานคือก่อนอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะพอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อยแรง เหมือนเราร่างกายเราดีอ่ะ
อื
เหมือนสดชื่นหน้าตาเราเหมือนไม่แก่
ม อ๋อรู้สึกเราหน้าเด็กหน้าอ่อนไปด้วย
<laughs> ในความรู้สึก ในความรู้สึกนะ
<laughs> ครับมีคนทัก
ใช่ใช่ UMI ทานง่ายมากเลยค่ะทุกเช้าฉีกแล้วก็ดูดได้เลยค่ะ รสชาติอร่อย ทานง่ายมากเลยค่ะ